ทำโรงเรือนที่ง่ายแล้วก็ประหยัดกันค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ บ้านสวนเกษตรหัดทำเกษตรพาอยู่พอกินนะคะ วันนี้จะมาแชร์ไอเดียการทำโรงเรือนที่ง่ายแล้วก็ประหยัดในแบบฉบับของบ้านสวนเกษตรให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สิ่งที่เราใช้วันนี้นะคะก็คือจะเป็นโครงเต็นท์สำเร็จรูปค่ะ อันนี้เราซื้อมาจากแอปช้อปปิ้งเลยนะคะเพื่อนๆ โครงเต็นท์เขาก็จะมีคู่มือการประกอบแบบนี้มาให้นะคะ เราซื้อเฉพาะโครงนะคะ ไม่ได้เอาผ้าใบด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนมาแทนนั่นเองค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้วิธีการนำชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นส่วนประกอบของ อ่า เต็นท์ตัวนี้นะคะ มาวางเรียงไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นแล้วก็ประกอบทีละชิ้นนะคะ อันนี้ก็ได้สองหนุ่มมาช่วยเหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราอย่าเพิ่งไปขันน็อตให้มันแน่นนะคะ เราแค่ต้องการที่จะวางตามโครงร่างของเขา แล้วก็เช็คดูว่าอุปกรณ์ครบพร้อมหรือเปล่านะคะ ภารกิจนี้นะคะก็ระดมสรรพกำลังทั้งหมดในบ้านนะคะ มาช่วยกันทำค่ะ จะได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ง่ายขึ้นด้วยนะคะ การทำคนเดียวน่าจะทำได้นะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาแล้วก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าโครงอันนี้ที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นโครงที่มีความหนาแล้วก็หนักประมาณนึงเหมือนกันนะคะซูเปอร์แมนเสื้อม่วงก็เริ่มมาจับๆดูๆนะคะ สุดท้ายก็ต้องเข้ามาช่วยค่ะ เพราะดูท่าแล้วน่าจะต้องการกำลังเสริมนะคะ สำหรับภารกิจนี้ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ถูกใจก็ฝากติดตามต่อๆไปด้วยนะคะขั้นตอนนี้นะคะ เราจะตั้งโครงเต็นท์แค่ส่วนบนก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะกางตัวพลาสติกคลุมโรงเรือนก่อนนั่นเองค่ะนี่เป็นตัวคลิปล็อกนะคะ ที่เราใช้ล็อกตัวพลาสติกให้ยึดติดกับตัวโครงค่ะ สำหรับงานชิ้นนี้นะคะ เราแนะนำให้เพื่อนๆขึงลวดนะคะ จากส่วนบนสุดของหลังคามาที่ตัวคานที่เราใช้ติดคลิปล็อกนะคะ ให้ตึงๆเลยเพื่อจะได้ไม่เป็นท้องช้างเวลาฝนตกนะคะ จะทำให้พลาสติกของเราคงทนมากขึ้นนะคะ พอเราคลุมพลาสติกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราถึงจะตั้งขาส่วนล่างให้เขานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ช่วยกันยกไปตั้งที่ตำแหน่งที่วางเอาไว้นะคะ ก็คือข้างบ้านค่ะ สาเหตุที่เรากางให้เสร็จก่อนตรงบริเวณหน้าบ้าน เพราะว่าตรงข้างบ้านตรงนี้นะคะ มีต้นไม้ค่ะ ค่อนข้างเป็นอุปสรรคในการทำงานนะคะ ก็เลยกางให้เสร็จก่อนแล้วค่อยยกมานะคะเนื่องจากว่าพื้นเป็นพื้นดินนะคะ เราจะไม่ได้ใช้น็อตอะไรใดๆยึดเกาะนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เรียกว่าขาปักร่มนะคะ หาซื้อได้จากแอปช้อปปิ้งทั่วๆไปเหมือนกันค่ะ วิธีการก็คือเราจะตอกเจ้าตัวเหล็กปักร่มตัวนี้นะคะ ให้มีความเอียงค่ะ ประมาณ สี่สิบห้า องศา เสร็จแล้วเราก็จะใช้เชือกนะคะ ขึงระหว่างตัวหัวเหล็กปักร่มกับส่วนบนสุดของโครงเต็นท์นะคะ ผูกเชือกให้แน่น เสร็จแล้วก็ตอกยึดลงไปให้ลึกเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ และนี่ก็คือโรงเรือนที่ง่ายแล้วก็ประหยัดแบบฉบับของเรานะคะ ส่วนนี้เป็นงบประมาณที่ใช้ไปนะคะ เพื่อนๆก็ลองปรับใช้ดูนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ